สวัสดีครับ กลับมาพบกันในโหมดของคลิปในฟาร์มกันอีกครั้งนะฮะ <laughs> วันนี้ผมก็เข้ามาเทพื้นนะครับ ตอนนี้ตอนเย็นแล้วนะฮะเร่งทำงานนะกลัวจะไม่ทันพอดีว่า พอได้ปาดหน้าและอะไรแล้วก็โอเคเลยมาถ่ายคลิปให้ชมอัปเดตกันอีกสักนิดหน่อยนะครับ วันนี้ก็เทไปเพียง1ล็อกนะฮะ แค่นี้ก็ปวดหลังแล้ว <laughs> ทำทีละนิดนะฮะพอดีว่าทำกันเองเนาะ วันนี้ก็จัดไป1ล็อกล็อกของผมยาวอยู่ที่4เมตร80นะครับ เสาเนี่ย4เมตร80เลยก็คือ1ล็อกหมดปูนไป2ลูกนะ ปูนเทไป2ลูกแล้วก็อีกครึ่งนึงแต่ครึ่งนึงผมมาเทตรงนี้แต่งใหม่เนาะ ก็หมดไป2ลูกแหละถ้างั้น หมดไป2ลูกพอดีแต่งตรงนี้ใหม่นะครับเพราะว่าวัดจากชายหลังคาแล้วมันไม่ตรง ก็เลยต้องแต่งเพิ่มเพื่อเป็นเนื้อเดียวกันนะครับตรงนี้ยังไม่ได้ปาดเลยเดี๋ยวต้องปาดเพิ่มนะ พอดีเททีหลังเขามันยังไม่แห้งก็ได้แค่ ปาดหน้าตรงนี้แล้วก็เขาเรียกอะไรรูป ผมก็ไม่รู้ทางศัพท์ช่างนะพอดีว่าผมไม่ใช่ช่างมืออาชีพนะฮะเอาอะไรนะฟองน้ำชุบน้ำลูบมาให้หน้ามันเรียบอ่ะ ก็ประมาณนี้นะฮะเพิ่งทำเสร็จ แล้วก็วันเนี้ยในระหว่างที่ผมกำลังเทพื้นนะรุ่นพี่ผมโทรมาถาม ถึงไก่ตัวหนึ่งนะครับที่นำมาฝากถ่ายขน เขาเป็นนักกีฬาของทางรุ่นพี่นั่นแหละ เขาถามว่ามันถ่ายแซมเต็มยังเนาะเขามาฝากไว้เขาก็บอกว่า ให้ เอามาเพาะพันธุ์ได้นะครับในช่วงระหว่างถ่ายแซม แล้วก็ผมก็เลยจัดซะเลย มันถ่ายเต็มแล้วนะครับแกบอกว่าช่วย เช็คให้หน่อยดูอาการว่าเป็นยังไงแล้วถ่ายคลิปส่งให้ด้วยผมก็เลย จัดไป10 นาทีนะฮะ ก็ อย่างน้อยผมก็จะได้รู้ด้วยนะว่าตัวที่ผมได้มาทำพ่อพันธุ์น่ะ มันเป็นยังไงนะฮะเชิงชนยังไงเนาะ ก็1 2 3ตบโอเคมากเลยผมจัดคู่นี้ไปนะครับ ใส่นวมใส่อะไรเช็คถ่ายคลิปให้แก1 2 3ตบแล้ววิ่งเลยนะ1 2 3ตบลงแล้ววิ่งต่อแล้วก็1 2 3ตบแล้วก็วิ่งต่อ มันไม่ให้เขาแก้ตัวพูดง่ายๆอ่ะ ก็โอเคดีนะเอาตัวรอดดีตบแล้ววิ่งต่อ1 2 3ตบวิ่งต่อ1 2 3ตบวิ่งต่อแล้วก็ค่อนข้างแม่นนะ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นพ่อพันธุ์ตัวเดียวนะที่ผม สามารถเตะเองแล้วเห็นด้วยตานะส่วนใหญ่พ่อพันธุ์ที่ผมได้มาก็ จะเป็นทางรุ่นพี่ส่งมาที่เขาออกสนามอยู่แล้ว บาดเจ็บอะไรอย่างเงี้ยเสียตา หรือว่าอุบัติเหตุอะไรต่างๆอะเนาะ ซึ่งเขามีคลิปส่งมาอยู่แล้วแต่ส่วนตัวเมื่อกี้อ๋อลืมบอกไป ตัวเมื่อกี้มันเป็นลูกของเจ้านิวเยีย เยียนครทองคำหรือไงเนี่ยผมจำไม่ได้นะ นิวเยียนครทองคำมั้งผมจำประมาณนี้แหละ เป็นลูกของตัวนี้เนาะ ผมก็เลยมีโอกาสได้เช็คเองก็หวานเลยได้ดู ด้วยตาตัวเองนะตัวที่เป็นพ่อพันธุ์เราจะได้ตอบลูกค้าได้ถ้าท่านใดสนใจลูกตัวนี้นะฮะ ผมว่าก็โอเคแหละ ตบไม่ให้แก้ตัวนะตบแล้ววิ่งตบแล้ววิ่ง แต่แค่10 นาทียังไม่รู้ผลอะไรนะครับรู้แต่ว่าตบแล้ววิ่งแม่นดีนะ อ๋อแล้วก็ ผมว่าจะมา อัปเดต ตัวนี้แล้วกันเนาะพอดีว่าทำทิ้งไว้แล้วยังไม่ได้ทำต่อเลยนะครับ ที่ผมเคยบอกว่าผมจะย้ายพวกหนูขวัญหนูตะเภาออกมาเพาะพันธุ์ข้างนอกนะฮะเพราะว่าในโรงมันจะได้ แยกเป็นสัดส่วนในโรงผมคงจะทำเป็นไก่อย่างเดียวแล้วเนาะ คิดดูแล้วก็คงเป็นไก่อย่างเดียวเพราะว่าเก็บไว้ในโรงเพื่อความปลอดภัยหลายๆอย่างทั้งมูลค่าทั้งความเสียหายเนาะ และอย่างที่ท่านใดที่เคยติดตามก็คือหมาเข้างูเข้างูใหญ่และงูตัวเท่าขาเนี่ย ผมเสียพ่อพันธุ์ไปกับงูแม่พันธุ์ไปกับงูอย่างนี้เนาะ ก็เลยตัดสินใจว่าไก่ทั้งหมดย้ายมาอยู่ตรงนี้หมดเลย แล้วก็โรงตัวนี้จะเป็นโรงไก่นะครับ ก็คือเดี๋ยวทำทั้งหมดเนี่ยเทพื้นเนี่ยก็เพื่อบล็อกข้างในนะข้างในจะลงทรายนะครับ ข้างในจะลงทรายเทพื้นบล็อกข้างนอกทำเหมือนด้านหน้าเลยทำเหมือนกันเป๊ะ ก็คือเทพื้นเป็นทางเดินยาวไปเรื่อยๆแต่ก็คงได้แค่นี้ก่อนนะปวดหลัง <laughs> ไม่ไหวเนาะร่างกายมันไม่ได้เรา ไม่ได้ออกกำลังกายหรือทำงานพวกนี้เป็นอาชีพหลักกันเนาะแล้วพอเวลานานๆทำทีแล้วมันปวดหลัง ก็เดี๋ยวตรงนี้จะลงทรายนะครับ ค่อยๆปรับแล้วค่อยๆทำไปเนาะ เดี๋ยวอันนี้แห้ง แห้งเสร็จปุ๊บก็แกะแบบเอาแบบมาเทตรงนั้นต่อนะครับเนื่องจากไม้แบบเราไม่พอนะดู ปะเต็มไปหมด อุปกรณ์ไม่พอ แต่พอแกะเสร็จผมคงยังไม่ได้เทตรงนู้นก่อนนะผมว่าจะลงทรายก่อนเขาจะได้ไม่เจ็บขานะครับเดี๋ยวจะลงทราย ก่อนแล้วก็ขยับขยับจัดเรียงใหม่ อ๋อตัวนี้ยัง บอกไม่จบก็คือ ตัวเนี้ยตอนแรกที่ผมเคยบอกในคลิปเมื่อครั้งก่อนนะครับผมตั้งใจจะใช้ตะข่ายสีเขียวตะข่ายชุบตะข่ายเคลือบ PVC นะครับที่เป็นสีเขียวเนาะ เผื่อท่านใดนึกออกเดี๋ยวผมหารูปขึ้นให้ด้วยก็ได้นะครับตะข่ายสีเขียวแล้วพอผมไปคุยกับ ร้านจัดจำหน่ายอ่ะเขาบอกว่ามันลอกนะ เอาถ้ามันลอกถ้างั้นแสดงว่ามันก็ไม่ทนเนาะตอนแรกคิดว่าชุบแล้วมันจะไม่ขึ้นสนิมเราคิดแต่เรื่องว่ามันไม่ขึ้นสนิมเพราะมันชุบเคลือบ PVC มา แต่เอาจริงๆทางร้านเขาบอกว่าใช้ไปสักพักมันจะลอกได้นะครับ PVC มันสามารถลอกได้ ผมก็เลยต้องเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนเป็นซื้อเป็นตะข่ายชุบร้อนซึ่งเป็นตะข่ายกันสนิม โดยตรงนะครับ มันมีราคาที่สูงกว่าแต่ว่าการใช้งานภายนอกน่าจะดีกว่าเนาะผมก็เลยสั่งมาแล้วก็ใช้ขนาดรูเพื่อกันงูด้วยอยู่ที่ตัวนี้ผมนึก เฮ้ยมันเท่าไหร่วะ1/2ไหม น่าจะเป็น1/2นะครับขนาดรู1/2ก็พูดง่ายๆเอานิ้วชี้เข้าได้อะ ประมาณนี้นะครับ1/2คือผมมี1/4ด้วยนะก็คือ ถี่ๆเลยที่เราใช้เลี้ยงนกอ่ะพอนกหัวจุกเพราะอะไรพวกเนี้ยที่มันถี่ๆเลยอ่ะกันงูเขียวเข้าได้อ่ะแต่มาตรงเนี้ยผมมองว่ามันไม่เหมาะสมผมก็มีทั้งสองขนาดนะ เพราะว่าเวลาทำความสะอาดจะยากเวลาขี้เขาหล่นลงไปอ่ะ มันจะไม่ทะลุ ขี้มันจะไม่หล่นลงไปเนาะมันจะไม่ทะลุ เนี่ย ผมก็เลยใช้1ตัวนี้น่าจะเป็น1/2แหละน่าจะใช่นะครับ ใช้เป็นตัว1/2ทำด้านในนะครับด้านในและด้านนอก ใช้เป็นตะข่ายกันสนิมเนาะส่วนด้านบนผมใช้1นิ้วเลยนะครับด้านบนใช้เป็นตัว1นิ้วเลย ทำไมต้องใส่ด้านบนงูก็อย่างที่บอกนะครับ ถ้าไม่ใส่อะมันก็เข้าขึ้นข้างบนแล้วก็มุดลงไป ลงมากินได้มันมีงูเนาะเราอยู่กลางธรรมชาตินะครับอยู่กลางทุ่งนาโดดเดี่ยวเลยกลางทุ่งนาเลย ก็เนี่ยฮะประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ก็จะเหลือมุงหลังคานะครับมุงหลังคาซึ่งทำตัวคานไว้แล้วเดี๋ยวก็มุงหลังคา ส่วนด้านล่างผมทำเป็น2ชั้นนะฮะ ด้านล่างทำเหมือนกันทุกอย่าง นะฮะเนี่ยทำเหมือนกันทุกอย่าง ทีนี้สิ่งที่ยังไม่เสร็จก็คือเหลือมุงหลังคากับ มุงผมจะก๊อปปี้ ล็อกไก่นะครับก๊อปปี้เลยก็คือผมจะใส่หลังคาด้านล่างตรงเนี้ยลองขี้ลองฉี่เนาะ slope ลงไปตรงนู้นเลยนะครับแต่ตัวไก่ตอนนั้นผมปิดติดอย่างนี้ ซึ่งมันได้แค่ฉีดน้ำไล่ซึ่งมันขัดล้างไม่ได้เราเพิ่งมาเห็นข้อเสียตอนใช้งานจริงนะครับ ตัวนี้ผมก็เลยเว้นระยะไว้สูงแล้วก็จะใส่คานเหล็กตรงเนี้ยอีกหนึ่งนะฮะ เพื่อที่จะติดหลังคาให้มัน slope ลงไปถึงด้านนู้นเนาะ แล้วทีเนี้ยมันฉีดน้ำได้เอาไม้กวาดกวาดทำความสะอาดได้นะครับ ก็เลยคิดไว้ตรงนี้แต่ยังไม่ได้ยิงคานเหล็กเพื่อรองรับ ตัวสังกะสีนะครับ ด้านล่างก็เดี๋ยวจะยิงเหมือนกันนะครับให้สไลด์ไหลลงไปด้านนู้นเพื่อลงคลองน้ำเราไปเนาะ ลงล่องสวนไปให้เป็นปุ๋ยธรรมชาติแล้วกันกับต้นไม้นะฮะ นี่เป็นแนวทางตัวอย่างนะฮะ เผื่อท่านใดกำลังมองหาวิธี ทำกรงหรือกำลังหาไอเดียทำกรงเลี้ยงสัตว์นะ ตัวเนี้ยมันไม่ได้ได้เฉพาะแค่หนูที่ผมจะเลี้ยงเราจะเลี้ยงกระต่ายเลี้ยง ไก่อะปล่อยไก่ก็ได้ลูกไก่นี่ ลูกไก่รวมฝูงอาจจะอยู่ได้สัก3 เดือนนะ 3-4 เดือนนะฮะได้หมดนะ แต่ว่าถ้าปล่อยไก่จริงๆผมแนะนำนะถ้าจะทำอย่างนี้นะครับให้ลอง ตาข่าย PVC ตัวสีเขียวสีดำอะที่เราชอบไปทำสวนอะลองตัวนั้นนะตัวนี้ผมว่ามัน ค่อนข้างอาจจะเจ็บเท้านะฮะ มีโอกาสเจ็บเท้าสูงเลยมันแข็งแล้วมันเล็กเนาะ เดี๋ยวเกี่ยวเล็บอีกใส่ ซ้อนตาข่าย PVC ไปสัก1ชั้นนะฮะถ้าจะเลี้ยงไก่นะ ผมว่าได้นะได้หลายอย่างกิ้งก่าอีกัวน่าเต่าซูคาต้ามันได้หมดเลยนะเอาออกมาข้างนอกนะฮะ สาเหตุที่เอามาข้างนอกเพราะว่าอากาศถ่ายเทหนึ่งเนาะแล้วก็ ไม่ชื้นไม่อับ ทำให้ไม่เกิดโรคเกี่ยวกับผิวหนังนะครับ อ้อด้านข้างเดิมทีอ่ะผมตั้งใจจะทำเป็นตะข่ายอย่างเงี้ยทั้งหมดนะ ทุกด้านเลยอ้อมหมดเลย แต่ผมพอทำเสร็จมาเปลี่ยนใจทีหลังเนี่ยก่อนติดเนี่ย มาเปลี่ยนใจทีหลังก็คือเพราะว่า ผมมองว่าด้วยความอยู่ข้างนอกเนาะบางทีอ่ะลมโกก หรือพายุฝนเนาะเปียกนะฮะ มันก็จะชื้นอีกแหละผมก็เลยว่าเอ้าด้านหน้าจริงๆด้านหน้าด้านบนน่ะมันก็คงระบายได้ดีอยู่แล้วแหละ ไม่จำเป็นจะต้องสี่ด้านนะ อาจจะเป็นแดดส่องก็ร้อนจัด พายุเข้าก็โดนฝนเปียกหนาวอะไรอย่างเงี้ยเนาะหลายอย่างก็เลยเป็นไอเดียผมคิดเองนะผมคิดว่านั้นก็กันลมมันสักสามด้านนะครับกันลมกันแดดสักสามด้านเปิดแค่ด้านบนกับ ด้านหน้าเนาะ แล้วก็ด้านล่างอ๋อจริงๆด้านล่างด้วยเนาะถ้าเรานับรวมมันด้านล่างได้เนาะด้านล่างโล่งด้านหน้าโล่งด้านบนโล่งนะครับ ก็เป็นแนวทางสำหรับใครที่กำลังจะทำล็อกเลี้ยงสัตว์ อะไรก็แล้วแต่ที่มันพอจะไปปรับปรุงได้เป็นแนวทางได้นะครับ ส่วนหลังคาผมไม่ได้ใส่คานอะไรมากมายนะ ผมมีแค่ตัวหน้ากับตัวหลังเนาะแล้วก็เดี๋ยวยิงล็อกหน้าล็อกหลังจบเลยนะครับ หลังคาที่ผมมองไว้ก็คงจะเป็นมือสองนะฮะ ไปซื้อร้านของเก่านะเพราะว่าแถวบ้านผมเขามีที่ ร้านรับซื้อของเก่าอ่ะแล้วเขาก็ขายหลังคาที่เขาซื้อไว้ออกมาด้วย ผมคำนวณดูแล้วมัน1 ใน 3ของราคาจริงที่ซื้อใหม่เนาะ แล้วเราก็สามารถเลือกได้เขาให้เราเลือกแผ่นได้เลย ผมก็เลยอ่ะเอาตัวที่มันพอใช้งานได้นะครับราคามัน1 ใน 3ของตัวซื้อใหม่มันก็ประหยัดลงเยอะนะฮะ โอเคนะฮะ คลิปนี้ก็เดี๋ยวขอจบเพียงเท่านี้นะฮะเหมือนฟ้ามืดๆขออภัยวันนี้ผมใช้กล้องอีกตัวนะผมลืมเอาไมค์มาเลยตอนนี้ใช้กล้องเป็นกล้อง action แล้วกันนะครับไม่รู้ว่าภาพและเสียงจะออกมาเป็นยังไงนะ ก็ยังไงก็เป็น ใช้กล้องตัวนี้แทนไปก่อนแล้วกันเนาะคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะฮะยังไงเดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะ สวัสดีครับ